3คนก็โชคดี3คนเนาะเดี๋ยวตอนนี้มีน้องม.3 นะครับมีพี่ม.6 แล้วก็พี่ม.5 เนาะขอเชิญพี่ม.5 ออกมาด้วยครับผมขอให้ความร่วมมือกับกิจกรรมด้วยครับผมโอเคครับผม น้องพี่ก็ได้ลิขสิทธิ์มาจากเกมวัดดวงโดยเฉพาะน้องพี่ก็เป็นญาติกับน้าแน็กไอ้แน็กล้อเล่นแต่นี่ครับเกมวัดดวงครับผมนี่เรามีป้ายเหมือนในกิจกรรมนี้เลยนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายกองถ่ายของเราก็จะมาครับผมนี่โอเคครับผมเห็นป้ายไหมครับเห็นป้ายไหมครับสวยงามนะครับมีพิตตี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดป้าย เดี๋ยวขอซาวเกมวัดดวงหน่อยครับ เกมวัดดวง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 มาแล้วสุดยอดครับเท่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากติกาของกิจกรรมแรกเราเป็นอะไรนะครับ ปรบมือ โอเคเปิดป้ายก่อนดีกว่า1 2 3นี่เดี๋ยวเราให้อ่านครับผม
ป้ายที่นั่งของใครที่คำว่ามีโชคดีคนนั้นแหละซวย
อ้าวคนนั้นแหละซวยครับผมไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะซวยนะครับขอให้น้องๆบนสแตนอัฒจันทร์นะครับปรบมือครับผมปรบมือหนึ่งครั้ง นะครับขอพร้อมๆนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง อีกรอบหนึ่งนะครับปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง ปรบมือ โอ้เดี๋ยวนะครับ อ๋อออกมานะครับอีกรอบหนึ่งนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง รับรองเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมปรบมือสองครั้งครับผม ปรบมือสามครั้งครับ1 2 3นี่เซอร์ไพรส์ครับผม โอเคครับอันนี้พี่ก็เตรียมการมามันเป็นเวลากว่าจะมาที่แล้วนะฮะ สุดยอดครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าคุณดวงดียังไงนะครับ ทุกคนเลยนะครับผมนี่ถือว่าเป็นเกมวัดดวงชั้นดีเลยนะฮะอย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวายครับผมอย่าวุ่นวายนะฮะอย่าวุ่นวายนะฮะ มันมีลูกอมด้วยนะครับน้องเซอร์ไพรส์หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าพวกพี่ติดมาทำอะไรนะครับพี่ๆก็บอกน้องไปว่าพี่ทำสแตนงานวันกีฬาสีเป็นตรงนี้นะครับแต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะโอเคสำหรับทุกคนดวงซวยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันเนาะ แน่ยังวุ่นวายยังวุ่นวาย ไม่เป็นไรครับน้องโชคดีครับผมโชคดีปีใหม่ครับผมเป็นแป้งน้ำมนต์นะฮะ โอเคครับผมเป็นไงครับคนโชคดีเดี๋ยวคนซวยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเชิญน้องๆกลับไปนั่งสแตนเชียร์น้องพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะพี่ก็เป็นพิธีกรเฉยๆเขาก็บอกให้พี่ทำมา โอเคนะครับเดี๋ยวขอเชิญน้องๆอยู่ในความสงบเนาะไม่เพื่อนอะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นโชคดีที่พี่มอบให้กัน